กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฑฒโณ วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ยเล่าเรื่อง ผู้ให้ข้าวชื่อว่าให้กำลัง มีพลังแห่งตนมากมายยิ่ง ให้เสื้อผ้าได้ผิวพรรณอย่างแท้จริง ทุกทุกสิ่งทำแล้วได้กลับมา ให้พาหนะ ชื่อว่าให้ความสุข เบาจากทุกข์เพราะสะดวกสบายหนา ให้ประทีปชื่อว่าได้ดวงตา สุขทั่วหน้าเพราะจักษุสว่างจริง